เฮ้ยคันรถอะไรอ่ะ ไปดูอีกคันก่อน
เออ ขี่ขึ้นไปก็ได้ไปตรงนู้นเลยพี่ เผื่อล้มผมจะได้เก็บภาพ
ป๊อปแผลเก่ายังไม่หาย
เบอร์ 8
ครับเพื่อนๆ วันนี้เป็น part ที่ 2 แล้วครับ ที่เราจะมาเที่ยวเกาะเสม็ดกัน วันนี้เราจะไปตามล่าตัวส้มตำหาบครับ พี่ป๊อปเขา recommend นักหนาว่าอร่อยมากๆ ผมก็เลยอยากจะไปลองกันครับ โดยเราจะขี่มอไซค์แว้นไปครับวันนี้ ส่วนเพื่อนๆที่มาพักที่หาดลุงดำนะครับ ถ้าเรามาบนถนนหลักเราจะมาเจอกับจุดชมวิวครับ ตรงนี้เราสามารถดูพระอาทิตย์ตกได้ เพื่อนๆก็ลองมาครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเกาะเสม็ดครับผม ครับผม รถพร้อม คนพร้อมเราเดินทางกันครับ ที่นี่เวลาเราจะเช่ามอเตอร์ไซค์ย้ำนิดนึงนะครับว่าพยายามเช็คเบรก เช็คหลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าที่นี่ทางเป็นทางเนินขึ้นลงครับ และจะมีเนินหลังเต่าครับ เอาไว้กันไม่ให้รถขับเร็วครับผม หมวกครับ เวลาใส่แก๊ปอย่างนี้ครับ ถ้ารถขี่เร็วนิดนึง เอาแก๊ปไว้ข้างหลัง จะได้ไม่หล่นครับผม นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับ <laughs> ช่วงนี้จะมีแค่คนไทยครับ เพราะว่าจากสถานการณ์โควิดช่วงนี้เนาะ มันทำให้นักท่องเที่ยวต่างประเทศน้อยลง แต่มันก็เป็นข้อดีครับ ตรงที่ว่าเราก็ได้เที่ยวกันเต็มที่ คนไม่เยอะมากครับ เราก็มาถึงหาดทรายแก้วแล้วนะครับ อันนี้เราจอดรถไว้ด้านหน้าเลยครับ เนื่องจากรถมันเอาลงไปข้างล่างไม่ได้ หาดทรายแก้วเนี่ยเป็นหาดที่ยาวที่สุดนะครับของตัวเกาะเสม็ด แล้วก็มีตัวเพียนะครับที่ยื่นลงน้ำน่าจะยาวที่สุดในเสม็ดเช่นเดียวกันครับ ที่นี่ก็จะมีร้านค้าครับ แล้วก็มีส้มตำหาบเป็นเอกลักษณ์ครับ เพื่อนๆมาก็ลองมาทดสอบรสชาติกันได้ครับผม มาครับมาครับ มาลองโดนดูส้มตำ อันนี้ก็ได้พูดคุยเจรจากับป้าเรียบร้อยครับ ป้าบอกว่า ป้าติดคิวนาน เดี๋ยวไปสั่งร้านอื่นก่อนนะ ก็ป้าบอกว่าตรงเนี้ยก็คือเป็นสูตรเดียวกันหมดน้ำปลาร้าใช้ตัวเดียวกันหมดครับ ทุกคนก็จะมาประจำจุดแต่ละจุดป้าก็บอกป้าอยู่ตรงเนี้ยมา10 กว่าปีแล้วครับ ใครไปก็เจอป้าแน่นอนนี่ครับ จัดไป หลังจากนั้นเรากลับมาครับ ที่หาดลุงดำมารอทำอาหารรอพี่อ้ำมาตอนเย็นครับ หลังจากนั้นช่วงดึกครับ เราเจอกับตัวละครสำคัญครับ ไม่ได้เจอนานตั้งแต่เด็ก เมาคีครับผมไป
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
โอ้โหว่าตัวสูง <laughs> อ๋ออาจจะเป็น
นี่มาเที่ยวสงกรานต์ไงเราก็ต้องแบบขึ้นรถบรรทุกนะ
อาจจะเป็นราวเดียวที่พี่จับได้ไง
แรงอ่ะแม่
<laughs>
คำพูดแรงมากเลยอะ กลัวไหมกลัวไหมคะ ไม่กลัว
ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ติดตามชม episode เสม็ด ก็เป็นการเก็บเรื่องราวดีๆในชีวิตไว้ครับเป็นในรูปแบบวิดีโอให้เราได้ กลับมาดูทุกครั้งและยิ้มได้ทุกครั้ง ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ กดติดตามในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ มีอะไรติชมก็คอมเมนต์ครับ ขอบคุณครับ